สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ท่านดูแลคุณหรือไม่หรือว่าท่านเป็นอย่างไรท่านเคืองอะไรเราหรือเปล่าณตอนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกหัวใจนะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด สามสีนะคะ ดูจากสีหัวใจได้เลย เขียวม่วงแล้วก็ชมพูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกได้เลยนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาอยู่ท่านดูแลเราไหมท่านเคืองอะไรเราไหมช่วงนี้นะจ๊ะ มีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะจ๊ะ คนที่เลือกสีเขียวนะคะ จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุณนับถือบูชาท่านบอกว่าช่วงนี้นะคะ ให้เรา ต่อสู้แล้วก็อย่าท้อนะคะ ท่านอยู่เคียงข้างคุณเพียงแต่ว่าคุณต้องหมั่นปฏิบัติทำความดีความชอบอย่างเช่นแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและเทวดาประจำตัวและสิ่งที่คุ้มครองคุณด้วยนะคะ จะช่วยเสริมพลังด้านนี้นะคะ เพราะมองดูแล้วว่าช่วงนี้ชีวิตคุณจะยุ่งเหยิงมีปัญหาระวังมีปากเสียงกับ คนรอบข้างนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ คนที่เลือกสีม่วงเข้มนะคะ จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วงนี้มันเป็นนาทีชีวิตของคุณนะคะ ชีวิตอาจจะติดขัดและก็ต้อง พยายามต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วท่านจะมาช่วยเองนะคะ ท่านอยากให้เราแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านอยากสอนเรา ท่านอยากให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองเพื่อมีแรงฮึดสู้ในวันข้างหน้านะคะ จริงๆแล้วท่านไม่ได้ไปไหน ท่านแค่เคืองคุณนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้ขอพรแล้วเสริมบารมีด้วยการนั่งสมาธิจะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกสีชมพูนะคะ ท่านบอกว่าในช่วงนี้ถ้าความรักเธอมันแย่ แต่ว่าการงานของเธอจะดีขึ้นนะคะเขาท่านบอกว่าถ้าเรื่องความรักแย่ให้ปลดวางไปก่อนทิ้งไปเลยนะคะ แล้ว ท่านบอกว่าเธอมีคู่ของเธอนะ ไม่ใช่ว่าเธอ โดดเดี่ยวเดียวดาย รอคู่รอจังหวะเหมาะๆแล้วค่อยสานสัมพันธ์กับใครบางคน เพราะช่วงนี้ดวงของคุณมันพลิกผัน โดยเฉพาะเด่นๆเลยคือเรื่องความรักอาจจะมีขัดแย้งขัดใจแล้วไม่ได้ดั่งใจจริงๆแล้วคุณสามารถ ทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ เอาเรื่องที่เราเศร้าๆทุกๆ เอาไปทำอย่างอื่น เพราะว่าท่านจะให้โชคแก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินท่านอยากให้ดีขึ้นนะคะ และท่านอยากให้อดทน เดี๋ยวคู่ของคุณก็มา